สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องพลอย Extremer และวันนี้เราก็จะมา สอนทำน้องแมว นี่นะทุกคนดู นี่ก็คือเอ้ยน้องแมวร่วง แมว นี่คือน้องแมวนะทุกคนนี่น้องแมวก็จะมีสีขา มีหาง มีตัวแบบนี้เลย นี่ทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนทำน้องแมวกันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เดี๋ยวเอาน้องแมววางไว้ก่อน น้องเหมียว วิธีการทำน้องแมวเนี่ยก็ง่ายมากเลยนะ เพราะว่าทำน้องแมวเนี่ยใช้อุปกรณ์เพียงน้อยนิดเท่านั้น แค่คุณจะต้องมีดินสอสีและกระดาษ อย่าลืมยางลบด้วยเผื่อลบผิด แล้วก็ไม้บรรทัดนะทุกคนเอาไว้ตีเส้น โอเคมาเริ่มทำน้องแมวกันเลย อ่าเราจะให้น้องแมวนั่งอยู่บนที่นอนก่อนนะน้องแมวอ่าน้องแมวกินอาหาร แมวกินอาหาร โอเค มาวาดน้องแมวกัน อย่างแรกนะทุกคนเราก็จะต้องเริ่มจากการวาดหัวน้องแมวก่อนนะทุกคนนี่เราจะวาดให้ดูวาดตามนะทุกคนวาดหัวน้องแมวหนึ่งสองสามเริ่ม หัวน้องแมวเนี่ยก็จะกลมๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็วาดเป็นหู ปิ้วหูแหลมมาก นี่น้องแมวของเราเนี่ยเราก็จะทำน้องแมวตัวเล็กๆหน่อยนะทุกคนแล้วก็วาดตัวน้องแมวนะทุกคนตัวน้องแมวเนี่ยก็จะต้องเป็นสี่เหลี่ยม ลากลงมาแบบนี้ อ่าทุกคนกรุณาวาดให้มันดูแบบดูเป็นแมวด้วยนะสมมาตรสมมาตรหน่อย พอเราได้น้องแมวแบบนี้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาวาดหางน้องแมวกันต่อ หางน้องแมวเนี่ยก็จะมีความโค้งนิดหน่อยนะทุกคน โอเค ต่อไปเนี่ยตรงขาใช่ไหมทุกคนเราก็จะต้องใช้ไม้บรรทัดเพื่อที่มันจะได้ขาเท่ากันนะทุกคนโดยเราจะตีขาเส้นไปประมาณ สามเซนพอแล้วมั้ง เราจะเริ่มนับ ไปทุกคนตรงนี้เป็นเลขสองใช่ไหมทุกคนตรงนี้เป็นเลขศูนย์แล้วก็ กระดึบเข้าไปให้มันเป็นเลขสาม โอเคทุกคนเราก็จะทำขาแมวประมาณสามเซนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะตีเส้นให้ดู เราก็ต้องทำให้มันเท่ากันด้วย เพราะถ้าเกิดไม่เท่ากันใช่ไหมน้องแมวเราก็จะยืนไม่ได้เพราะมันจะไม่สมประกอบ นี่นะทุกคนพอเรามีเส้นแบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็จะต้อง ขีดขาแมวมาให้มันคู่กัน เพราะถ้าขาแมวอ่ะมันไม่มีเนื้อใช่ไหมแบบมันเป็นขีดอย่างเดียวอ่ะมันก็จะแบบ น้องแมวก็จะไม่มีเนื้อนะทุกคนและตรงปลายตีนแมวเนี่ยก็ต้องทำเป็นวงกลมงี้ด้วยนะทุกคนเพื่อที่เวลาเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็พับมันขึ้นมาอ่าทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนตีนแมวตัวนี้นะทุกคนนี่ตีนแมว มันก็จะกลมๆแบบนี้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันกลมๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปวาดน้องแมวให้เสร็จแล้วมาดูกัน โอเค ทุกคนพอเราวาดน้องแมวแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมน้องแมวก็จะกางแขนกางขากางตัวด้วย แล้วก็จะต้องเติมรายละเอียดให้กับน้องแมวนะ โอเค ทุกคนพอเรา วาดรายละเอียดน้องแมวเสร็จแล้วเราก็จะมาระบายสีน้องแมวกัน โอเค ทุกคนพอเราระบายสีแมวเสร็จแล้วนะเราก็ตัดน้องแมวออกมาเลยมาตัดน้องแมวกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรสีเหลืองตะมุตะมิอันนี้นะทุกคนในการตัดน้องแมวออกมา มาตัดน้องแมว โอเคทุกคนแล้วก็ตัดแมวเสร็จแล้วนะแมวของเรานี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่นะทุกคน จากนั้นใช่ไหมอ่า เราก็พลิกกลับด้านมาเป็นด้านสีขาวแบบนี้นะทุกคน นี่นะ นี่เราก็วางลงไปเลย ทุกคน พอเราวางกลับด้านมาแล้วใช่ไหมตอนแรกมันเป็นสีชมพูใช่ไหมอันนี้เราก็กลับด้านมาเป็นด้านสีขาวนะทุกคน เราเนี่ยก็ระบายสีตามสีตัวแมว อย่างเช่นแมวเราเนี่ยเป็นสีชมพูใช่ไหมแล้วก็เอาสีชมพูเนี่ย โอ้ยพลิกด้านก่อน เอามาระบายตรงหัวแมวให้เต็มเลยนะทุกคน แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เขียนลูกตา จมูก ปากเข้าไปด้วยนะทุกคน นี่เราจะทำให้ดู เราจะระบายนี่นะทุกคน ระบายแค่ตรงหัวนะ ส่วนตรงตัวเนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง เพราะว่าเราไม่ได้เห็นตัวมันใช่ไหม เราจะเห็นแค่ภายนอก เราระบายแค่ตรงนี้พอ โอเค โอเค ทุกคนพอเราระบายสีเสร็จแล้วใช่ปะ เราก็จะต้องวาดลูกตากับปากและจมูกให้น้องหมิวด้วยนะ ก็ ระบายสีเข้าไป ยิ้ม อ่าเสร็จเลย โอ้ยแมวบิน แมวบิน โอเค ทุกคนแล้วก็กลับด้านแมวมา แล้วก็พับคอแมวขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็พับ จึ๊บ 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 พับเสร็จแล้วตั้ง นี่หัวแมวก็จะตั้งแบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็พับขา อุ้ย อุ้ยจับแมวนอนเหมือนเดิมก่อน แมวเด้ง แมวเด้ง พับขาแมวนะทุกคน พับขาแมวเข้ามา แล้วก็พับตรงตีนมันตรงนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็พับเหงียนมาแบบนี้ให้มันเป็นสีขาว นี่ทุกคน แล้วก็จับมันตั้งแบบนี้ นี่ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสี่ขา พอเสร็จสี่ขาแล้วใช่ไหมทุกคน มันก็จะได้แบบข้างนี้ แล้วมันก็จะออกมาเป็นแมวแบบนี้ เป็นแมวส้ม โอเค ไปทำกันเลย พอเราพับขาเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วพับหัวเข้ามาข้างบน นี่กลายเป็นแมวแล้ว นี่ยืนได้สีขาแมวของเรานั้น ผอมมาก ดูสิ ตัวมันบางบาง แต่น่ารักมากนะทุกคน เดี๋ยวจะเอามันมา คุยกับเพื่อนมันกันดีกว่า นี่นะ ส้มกะชมพู แมวส้ม เธอได้เพื่อนใหม่แล้วนะ เธอต้องดูแลเพื่อนใหม่ให้ดีเข้าใจไหมแมวส้ม เข้าใจครับ เคทุกคนตอนนี้เราก็มีแมวส้มและแมวชมพู นี่แมวชมพู เธออย่าลืมคุยกับเพื่อนดีๆด้วยล่ะ อย่าต่อยเพื่อนนะ เข้าใจค่ะ โอเคทุกคนน้องแมวสองตัวของเรานี้ น่ารักไหม ถ้าเกิดน่ารักทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ นี่ค่ะดูตีนกลมๆของน้องจี้น่ารักมากเลย โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง พลอย Extremer ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย